อีกสี่ร้อยกว่าโลจะถึงเชียงใหม่โอ้โหสงสารตัวเอง โหแต่วันนี้แดดแรงนะเนี่ยถึงเชียงใหม่แล้ว ก็สวัสดีครับอตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่เป็นการเดินทางไปเชียงใหม่ครั้งแรกโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ไป นะครับวันนี้ออกจากบ้านประมาณ แปดโมงสี่สิบเก้านาทีเกือบเกือบห้าสิบนิดๆนะครับก็เลยแอบกลัวนิดๆว่าเอ้ยมันจะได้ไหมว่าหรืออะไรงี้แต่ก็ขี่ออกมาจากบ้านขนาดนี้แล้วยังไงมันก็ต้องถึงอยู่แล้วตอนนี้อยู่เส้นวิภาวดี โอ้ถุงพลาสติกเว้ยเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าสายเอเชีย นะครับ ถึงวันนี้รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ติดนะแต่รถเยอะนิดๆวันนี้มากับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะ อากาศอบอ้าวนิดหน่อยแต่วันนี้อากาศแจ่มใสนะเออ ขี้เกียจเอาชิลขึ้นร้อนแอบร้อนนิดๆตอนนี้ก็อยู่ดอนเมืองแล้ว เออถึงบางปะอินละ ถึงต่างระดับบางปะอินแล้วตรงนครสวรรค์ยาวๆเลย ก็ตอนนี้ น่าจะถึงอ่างทองแล้วนะออกมาเกือบจะร้อยโลแล้ว ยาวๆไป เก้าสิบหกกิโลจากบ้าน ก็ความเร็วที่ใช้ประมาณร้อย ร้อยสิบ มีร้อยยี่บ้างเวลาเร่งแซง น่ะเข้าเขตอ่างทองแล้ว พักปั๊มก่อนแถวอ่างทอง จอดไหนดี อ้าวหรือเซเว่นเหรอ เมื่อกี้ยืดเส้นยืดสายอะไรเสร็จแล้ว มา โอ้เมื่อกี้มี ทางโรงแรมโทรมาโทรมา confirm ที่พัก เออก็เลยตอบกลับไปว่าเออผมไปนะครับผมยืนยัน confirm ไปเลย แล้วก็ขอที่จอดมอเตอร์ไซค์แบบ คือบอกเขาไปก่อนนะว่าเราเอามอเตอร์ไซค์มาเราเอา Forza มา ปะเดินทางต่อ ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ สิงห์บุรีแล้ว วู้ ยาวๆเลยตรงยาวๆ ด่านอะไรเอ่ย เหมือนให้ชะลอเฉยๆนะ ก็ตอนนี้ก็สิบโมงสี่สิบห้า อันนี้เหมือนน่าจะทำก่อสร้างสะพานนะเนี่ย เออ เนี่ย ผ่านมาสองถึงสามจุดแล้วนะ เนี่ยอย่างนี้เลยเหมือนทางเบี่ยงเบี่ยงเพื่อทำสะพาน ข้างหน้ารู้สึกจะเป็นต่างระดับอินบุรีมั้ง โอ้ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยนาท เข้าเขตชัยนาทแล้ว โอ้โหข้างหน้าตรงยาวๆเลยครับท่าน โอ้ โอ้เที่ยงนี้จะถึงนครสวรรค์ไหมเนี่ย เจ็ดโมงแล้วเนี่ย นครสวรรค์ห้าสิบสองกิโล นี่วิ่งออกจากบ้านมาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโล ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี เข้าเขตอุทัยแล้วจ้า สิบโมงสิบเก้านาทีท้องเริ่มร้องแล้วหิว ลมแรงมาก นครสวรรค์พิษณุโลกกำแพงเพชร อยู่ข้างหน้า โอ้ หลุม เฮ้ย เฮ้ย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์ อ่า ถึงนครสวรรค์แล้ว อ่าเข้าเลี่ยงเมืองแล้วจะถึงเลี่ยงเมืองแล้วจ้า เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าเลี่ยงเมือง นี่อะไรอ่ะ กำแพงเพชร ออกเลี่ยงเมืองเข้าสู่กำแพงเพชร น้ำมันเลยสองขีดแล้วเติมน้ำมันดีกว่า วิ่งมา สองร้อยสามสิบเก้ากิโล เก้าห้าอยู่ไหน โอเค เอาแก๊สโซฮอล์เก้าห้า
ได้พี่
เต็มถัง
สองร้อยหกสิบ กว่าแต้มละห้าร้อยหนึ่งร้อยบาท
ครับ อืม โอเค เต็มถังแล้ว โอเค รถเยอะอีกแหละ ไอตอนที่ได้ฟอร์ซ่าคันนี้มาใหม่ๆลองเปิดชิวโอ้โห มันสูงแท้ แต่พอใช้ไปใช้มายิ่งเดินทางไกลต่างจังหวัดทำไมมันดูมันเหมือนมันหดลงเลยอ่ะ หรือว่า อยู่กับมันบ่อยๆเรามองเป็นจนชิน หรือเปล่า ปั๊มน้ำมันแล้ว จอดไหนดีวะเนี่ย อีกสี่ร้อยกว่าโลจะถึงเชียงใหม่โอ้โหสงสารตัวเอง เวลาถ้าอากาศร้อนๆแบบ ออกจากปั๊มหรืออะไรที่จอดนานๆอ่ะเมื่อกี้ ชิลพยายามอย่าเปิดให้แบบ ขี่เร็วๆสักพักนึงให้มันระบายความร้อนในตัวเราก่อน ให้มันโฟลว์ให้มันมีลมมันโฟลว์ผ่านตัวเราสักพักนึงแล้วก็ค่อยยกชิลขึ้น เดี๋ยวผมจะขี่สักพักนึงเนี่ย นี่กำลังมุ่งหน้าสู่กำแพงเพชร จังหวัดต่อไปนะ จะมีกำแพงเพชร ตาก ลำปางลำพูนสุดท้ายก็เชียงใหม่ โอ้ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกำแพงเพชรเมืองมรดกโลก เอ้เข้าเขตกำแพงเพชรแล้ว บ่ายโมงหกนาที แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ก็อันนี้แยกรู้สึกไป อุทยานแห่งชาติคลองลานน้ำตกคลองลาน ไปอุทยานแห่งชาติแม่วง แยกสลกบาท ยาวระวังหลับใน ทำทางอีกแล้ว วันนี้ทำทางค่อนข้างแอบเยอะ ลาดยางใหม่ โอ้โหและขูดถนนแบบนี้นะโคตรแบบอันตรายมากลื่นล้มง่ายมากเลยอ่ะ มาต่อยพึ่งลาดนี่ติดอย่างดีเลยนะ โอ้ ใครไปอ่ะใครแทรกไม่แทรกอ่ะ โหพึ่งลาดเลยนี่หว่าร้อนๆละอุเลยเนี่ย ทำความเร็วไม่ได้เลยขูดแบบเนี้ย เนี่ยเลื้อยเป็นงูเลย เนี่ยขูดปรับผิวถนนเพื่อทำยางมะตอยเป็นอะไรที่อันตรายมาก เนี่ย โหอันตรายมาก เนี่ยอันตรายมากอ่ะ ขูดขูดเป็นกิโลปะเนี่ย เนี่ยลาดร้อนๆเลย สักพักใหญ่ๆชั่วโมงกว่ายังไม่พ้นกำแพงเพชรอีกอ่ะ โอ้โห สุดยอดยังไม่พ้นกำแพงเพชรเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดตาก เย่ ถึงจังหวัดตากแล้วเข้าเขตจังหวัดตากแล้ว แต่ตัวเมืองอีกกิโลไม่รู้ <laughs> ปั๊ม ห้องน้ำอยู่สายนอก โอ้ย เมื่อย โอ้โหปวด โอ้ยพักก่อน นี่เข้าเขตจังหวัดตากแต่ว่ายังไม่ถึงตัวเมืองตากเมื่อกี้ดูป้าย จากนี่ไปลำปางสองร้อยอีกสองอีกสองร้อยกว่าโลเออ แล้วก็ล่าสุดเจอป้าย จากนี่ถึงเชียงใหม่สามร้อยสิบกิโลโอ้โห the best เลย พักก่อน อ่ะเดินทางต่อ อีกเกือบสามร้อยโลจะถึงเชียงใหม่ อ่า อันนี้สามแยกแม่สอดเลี้ยวซ้ายไปอำเภอแม่สอดโหแต่วันนี้แดดแรงนะเนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำจังหวัดตาก แม่น้ำปิง ถึงตัวเมืองตากแล้ว ตัวเมืองตาก มุ่งหน้าสู่ลำปางเถินเก้าสิบเอ็ดลำปางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโล อันนี้เลี้ยวซ้ายไปเขื่อนภูมิพลนะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำปาง เข้าเขตภาคเหนือแล้วจ้า ทีนี้อีกกิโลจะถึงตัวเมืองลำปางล่ะหรือเชียงใหม่ เถินสามสิบสี่กิโลลำปางหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ด่านตรวจมีด่านเกิดขึ้นตลอดทางเลย อำเภอเถิน นี่ปตทเถิน ลำพูนหนึ่งศูนย์หกลี้บ้านโฮ่งป่าซาง เราไม่ได้ไปทางนี้ เราไม่ได้เข้าเส้นลี้เรามุ่งตรงสู่ลำปาง แล้วเข้าถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เชียงใหม่ลำปาง เขินลี้ โหข้างหน้าภูเขาสวยจัง สวยจริงๆ อยู่ดีๆ GoPro สิบมันก็อองขึ้นมาเฉย คงแบบอากาศร้อนด้วยแหละแดดบ่ายๆอ่ะ สี่โมงครึ่งแล้ว โอ้ วิวทิวทัศน์ เริ่มทางเป็นช่องเขา เหมือนช่องเขาขาดนะ ดูรถใหญ่เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มขับช้าละ เชียงใหม่ร้อยยี่สิบโล น่าถึงหกโมงเย็นน่ะดูทรงแล้ว พูนเชียงใหม่ เฮ้ยเขาเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางแล้วจะถึงแล้วเชียงใหม่ ปวดก้นน่ะเอาบอกเลย โอ้แอบอากาศเย็นแล้วนะ โอ้เฮ้ยเริ่มเย็นแล้วนะเนี่ย นี่น่าจะขึ้นขุนตาลแล้วมั้งเนี่ย ลงเขายาวๆไป ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่ ถึงเชียงใหม่แล้ว หลังจากขี่มา เก้าชั่วโมง ออกจากบ้านก่อนแปดโมงเอ้ย ก่อนเก้าโมง นิดๆ ประมาณแปดโมงสี่สิบเก้านาที โดยประมาณ เก้าชั่วโมงมั้ง ประมาณเก้าชั่วโมงอ่ะ เออ เก้าชั่วโมงนิดๆ อ่าดอยสุเทพ โอ้โห ไม่ได้มาสองปีแล้วนะเนี่ย โอ้ ถนนนิมมาน นี่ไงรถแดง นี่ขนาดช่วงโควิดรถยังติดเลยเนี่ย โอ้ยรถติด ใช่ซอยนี้ป่าวะ ใช่ปะ อ่ะเข้าที่พักก่อน เอ้ย อ่ะถึงแล้ว โอ้ยเมื่อย พักรถแป๊บ โอ้ยถึงแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งดับ อย่าเพิ่งดับ เอ้ยมันระบายความร้อนก่อน โอ้ยถึงแล้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อน เอ้ยเช็คอินก่อนดีกว่า
ก็ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับผม ย่านนิมมาน ดูวิวหน่อย โอ้มืดแล้ว เมื่อกี้ถ่ายรูปยังสว่างอยู่เลย คนเยอะไหมเนี่ย โอเค พักผ่อน